สวัสดีครับ พบกับช่องกุรุคุ ชาแนล อีกคือเก่าครับพี่น้อง ตึกปลาครับพี่น้องตึกปลา
สร้างบ่ความมันเนาะ
ตึกปลาสะพี่น้อง
สร้างบ่ความเนาะ อันนี้อันนี้เลยบ่โจ้ โจ้ ดึงเผาเลยบ่เอ้ยดึงจอมเลยบ่ดิ
ขั้นตอนแรกก็แผนกลื้อสลามครับพี่น้อง สลองเทียงหน้าแล้วครับพี่น้องท้องปลาย ริมน้ำครับพี่น้อง วันเฮบเตะกันได้ปลาแล้วครับพี่น้อง สองตัวเลยพี่น้อง
แต่ข่อยมาอยู่กับมีสร้างละหน่วยนี่ บ่ทีนี้เห็นมันแหงจักเที่ย
เซแบงครับพี่น้อง
มามามากินข้าวมาแม่น้องกินข้าวหรือพาน้องกินข้าวเนี่ยส่วนประต้มเลย อย่าปรุงแล้วเหรอ
เลย ว่าจะเมาเรา
นี่แผนกฮือสลามครับพี่น้อง
อีตม อีตมเพียงหัวเข่า
อันนี้เป็นแผนกว่านแหพี่น้องว่านแหบเตะก็ได้ปลาครับพี่น้อง
เพียงหัวเข่า
มาแล้วครับพี่น้องมานี่ ได้วัตถุดิบมาแล้วพี่น้อง
ไปจ้ะ
ฟองไป
ได้มาแล้วบ่ฮะเดี๋ยวได้เบิ่งได้
เก็บ
เซแบงครับพี่น้องอันนี้
บัด โอเอได้ได้อีละ
อีอะไรนะแกงเนี่ย
ใส่ลายแซบลายครับพี่น้อง
อย่าเบิ่งได้ตอนใส่ผงชูรส
ใส่ลายแซบลายได้พี่น้อง
บัวบัวเมื่อยแล้วเมื่อคืนนี่ก็ กินยาชื่อว่า
ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง
ละลายไขมันริ่มเลือดก่อน
ละลาย
พริกขั่วครับพี่น้องลงไป
ขึ้นก็บ่ได้พวกมานี่บ่แดงหลาย
เดี๋ยวไปแล้วทำดีใครหามาเอง ปลาต้มปลาเป็นโตให้
อย่าไปหาว่าเด้อเสียเสียเสียซื้อเสียซื้อเซฟ
ต้มปลาเป็นตัวนะพี่น้อง
ยโส
หักไร ปลาบอซับเลยรุ่นนี้ดิ
ใส่ปลาเด็กนัวลงไปจังหน่อยพี่น้อง
เสียซื้อเซฟยโสเบิด นี่เดี๋ยวมันมีห้างนี่แหละเอาห้างนี่แหละ
เดี๋ยวไปย้อน
เอาบ่ตับโป่งเลยมั้ย โอ้ยบ่ขึ้นหมดยังไง
ทำดี
ฝีมือเซฟแบงพี่น้องปองไป
เอาแล้วเดี๋ยวมันหันน่ะนะเอาสองเทื่อ
ทำการค้นแล้วพี่น้อง
บ่เบิดบ่
มันเคยก้อยหลายปลานี่เถื่อปลา
ปลามันไงสามตัวนึงละวะ
อืมสามตัว ปลาไอปลาตะเพียนสองกับปลาในตัวหนึ่ง
อืม
ก็อยู่ข้างในต้นนี่ได้อยู่ดอกกับไอ้คันเฮาคันออกมาได้อยู่สองปั้นนี่แหละ
ยังพักครับพี่น้องยังไม่ได้ใส่ ผักหอมยังไม่ได้ใส่พี่น้อง
กับงามันละหักลงเลย งาเดียวบ่ งาเดียวหรือสองงา โอ้งาเดียวสองงาดินี่ ใส่ใส่
ใส่สุดใส่
สองงาบ่ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองงาได้นั่นน่ะ
จากหน่อยเซ็ตปลาคอใหญ่ที่เผาเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจ้าเอารถออกนะเจ้าเอารถออกเดี๋ยวคอยจัดการให้เจ้าสาวเด้อ สองงานั่นน่ะ
ของขึ้นมาเลยบ่
สิขึ้นบ่เอา โอ้โอ้ยนั่นแหละก็จังว่าแล้วสิขึ้นได้ได้น้ำมันแดงเต็มอยู่
เอ้ยมาเลยเมื่อกี้
บ่ ว้าวรุ่นนั้นเลยบ่
นี่เอาหมูแดงพี่น้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ไปใส่
โอ้
ต้มปลาพี่น้องป้องไป
ยตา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 ยเสียของเลย
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
คอยแน่คอยแน่ลูกพี่คอยแน่คอยแน่คอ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 
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง แดงใส่ต้มปลาพี่น้อง
มามา มามา
นะครับพี่น้องต้มพี่น้องต้มต้ม พี่น้อง อันนี้ปลาย่างพี่น้องพงไป นี่ หอยฝรั่งพี่น้อง <laughs> มันใหญ่อะพี่น้อง
พ่อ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  พ่อพ่อน่ะ พ่อ
พ่อสิพูดดอก หอบแต่บดแดงก้อยบดแดงเท่านั้นแหละ
ใส่ผักเลยครับพี่น้องใส่แบง
เนี่ยนะ
ทำการคนแล้วก็ ยังซิมครับพี่น้อง
โอ้โห
ใส่แบง
อาบแหไป มีผู้เดียวคันซิมแล้วมันโอเคโลด ไว้ไหนเดี๋ยวนี้
ลากเล่นแล้วครับพี่น้อง
ว่าอยู่บ่ เออดูแดงดูแดงกันนะ
แผนกนี้ยังบ่ขึ้นครับพี่น้อง
ใส่สุดใส่ รับรางวัลเฮ้ย
บ่พอว่ะเนี่ยมึงแหละ เดี๋ยวที่มึงมันมันผมบ่
บรรยากาศเถียงนาพี่น้อง
บ่ดี เอาเดี๋ยวเพิ่งให้น้ำมันออก
ใกล้แล้วบอก ใกล้แล้ว
แกะแกะมันก็ได้แต่มันพ่อ
จากน้ำปลาจะเครื่องบวก
ต้มแซ่บๆนัวๆพี่น้อง
อืมพอปะสมปะ
เอ๊ะ
น่ะเห็นบ่วายเนี่ย
โอ้ยผมที่มาให้อยู่ได้เหรอ
แค่เมนูนี่ก้อยนะ
นั่นอย่าง
การเรื่องการก้อย
โอ้ย
โอ้ก้อย
ไว้ใจได้อยู่
แบ่งเลย
ปักอีกเห็นต้นแดงปักอีก
พ่อบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยอย่าพึ่งให้น้ำมันออกก่อน
โอ้ย
มันออกแล้วมัน
โอ้ย โอ้ยสมเลยโอ้ยแล้วผู้ชมคือสิแซ่บเนาะ
คักๆพี่น้องเซฟแบง
ตายไปแล้วเลย
โอ้อยู่บ่ได้เลยบริเวณนี้
โอ้ยมาเห็ด
แล้ววันนี้หูจักมายังวันนี้
ใกล้บ่เลยเฮากัน
ความพร้อมวันนี้เอ้าเสียบแบงค์ เอาผิดสดก็ได้ เสียบก็ได้
ได้เข้าลุง
พอแล้วม่วงบาทนี้
บ่บ่พอมันก็ยามันตายสุด ออกไปเรื่อยๆ
ฝีมือเซฟแบงครับพี่น้อง
บังบัง ทำดีบัง
น้องก้อนน่ะฮะ เออ ตุ้มในในคอนก็จะไปปล่อยนั้น
อืมโอ้ห้าวห้าวแล้วละบัดแล้วบงุมแล้วบัด บัง ทำดีพี่น้องกัน
เพราะว่าท่านได้ขึ้นอยู่บ่ดีนี่
โอ้ห้าวปลากำลังขักยังเครียดอยู่
นี่แผนกหาหมูแดงครับพี่น้อง
เออ
ย่างรอหาหมูแดงเนี่ยพี่น้องเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เป็นไงไอ้โย ตรงเนี้ย
เป็นน้ำปลาแล้วบ่
ตรงกลาง ใส่เลย
นี่ ซอยลูกโดดใส่พี่น้อง
อีกง่าย
อันนี้
อืมแต่ไม่ใช่ซื้อบนท่านได้ซื้ออีก
พลครับพี่น้องแผนกซิม
คักไลฟ์พี่น้อง
เล็กโตพอสิบ่
การด้วยกัน
บ่ได้บาทเอาแต่ให้บ่ได้แล้วบ่
เสียบมือนี่มันธรรมดาพี่น้องขาปลาต้องสามตัวเนี่ยพี่น้องนะ คักไลฟ์ เป็นคนธรรมดา
ฮะ
ฮะแต่หมดปลาโคบาทได้หมดเลย มายิงหมกเก้าก็ยากแล้วมึงขึ้นแล้ว
เป็นหยัง
โอ้ถ่ายขักแท้สิบบังเลย
อืม
ไม่เคยเห็น
อืม
นี่ได้พอเราพู
เสียมาแล้วบาท
เซฟแบงพี่น้อง
พอเราพู
เซฟแบง
เออพอเราพูมาแตกมาดิ
เซฟแบงคุณแผนพี่น้อง
ตีไปแล้ว มันเห็นหักเลยถ่ายรูปไปเพิ่มจะมันลืมโอ้ ธรรมดาเด้อหมอนี่
โจ พันมาจับมะม่วงก็ไม่เท่าพูพอเราพู
เมียพูดแล้ว
เอา คันแตกหนีมาอยู่นี่มีหัวกินเลยมังเลยบงนี่
วัตถุดิบครับพี่น้อง
ไม่สิว่า
เมนูนี้ก็จังหน่อยก็ตามมาครับพี่น้องหนูก็มีพี่น้องต้องไป <laughs>
บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
ทำการค้นแล้วครับพี่น้องซิมแล้วครับพี่น้องวันนี้ เป็นอะไรเซฟ แซ่บอร่อยแล้วป่ะเซฟอันนี้
โอ้ยได้นะ มันกินนะตอนนี้ ดีกีมันได้เลย
มันนำมันมันสิแซ่บ
ใจเย็นบังมือยก
ใส่น้ำปลาครับพี่น้อง
เออสี่โมงเริ่มสิแซ่บเข้าแล้ว
บรรยากาศโอ้ยหยกทอดเอียงไปเอียงมาอยู่ไทยมีกันเลย น่าจะจำจำมาได้เลยเลย
เตะแล้วว่ะ ใครอยากใครอยากกินเอาก็เลยแหละเราเสียแบงก็ว่าเสียพันมันละแม่
เดี๋ยวสารแห้งไรเดี๋ยวก็ เทกระจาดใส่พี่น้อง
เนาะ
คักระบาด
เอ๊ะ
การระยะบาด
ถ้ามาเสียบสาลงซาแล้ว
คือเอาไหม
พี่ก็ไม่ พอละ
คักเลยคักเลย
บอสบอสตุ๊กฝีมือเลยคือเขาว่าหงำเนาะมื้อนี้เนาะเสีย
ธรรมดา
ขึ้นก่อนเลย
เซียนมาหลายมือนี้
คือเขา งำบ่เสียบอสมาเลย
ปลาไหนก็มีตัวเดียวยังแต่ปลาโคใหญ่
เสียบอสเอา
ยังแต่ปลาโคใหญ่
เสียบอสเอาไว้แล้ว
คักไรพี่น้องทอดฮะ
แผนกลิ้นแผนกบังคับครับพี่น้อง แผนกหาหมดแดงมาแล้วครับพี่น้อง แผนกหาหมดแดงมาแล้วพี่น้อง
เอามาทำดี
มาแล้วถือมาถือ ไม่ดูว่ามาแล้วพี่น้องป้องไป
เราเพิ่นเนาะ
ดีนะเนี่ย
บา
มาแล้วพี่น้องใส่หมดแดงจังน้อยครับพี่น้องมาหน่อยแล้วสองห้างแล้วพี่น้อง
โอ้ยเลย
เปล่าเลย เปล่าเลย
บอกบอกสบายพอเลย
ได้ยิ้มอะไร
พ่อละมั้ง
มาครับพี่น้องมาดิติดตั้งได้แล้วพี่น้องมาดิ
ปลาตัวปลาซิมในด้วยนะมา
ต้มต้มครับพี่น้องต้มก็มี ก้อยก็มีครับพี่น้อง
ใช่จังสินี่ สามารถตัดต่อใช้กันได้
โอ้ย
ต้มแซ่บๆพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ว่าค่อยกินซุ่มกับปลานี่หรอก
พอตูบ่พอเนาะ
แซ่บอยู่แล้ว
อันนี้ตอก
ปลาใส่เป็นตูแกงเขาบ่ใส่
มันจะงามเนี่ย
ต้มเขาใส่ต้ม
มันจะกว้างทางลงหลายคนรถเออ
โอ้มันสิบ่ถึงกันจานหลายจานมันสิบ่ถึงกัน
คือเก้าจานเนี่ย
โอ้มันสกปรก
ตั้งเลยครับพี่น้องมาดิ กินน้ำกันได้ครับพี่น้องป้องไปมาดิ
ดีเฮ้ย
บวชไอ้ทำดีอีกเลยก็เจ้าสิทำมาคนดีเลยมันคือมีแต่คนทำลาบ
ได้ปลาในได้สิได้ปลาในโท
โอ้ตัวใหญ่กูหมูได้ฮะ
รับรางวัลสุดท้ายพอดีหมดเลย
อืม
มาสุดท้ายแล้วนี่
มาสร้างสองหลอก
เบิดแล้วคือใส่บอลแล้วมันวะ
กินรถแล้วสูง
เอ๊ะมันทำบ่มีเลย
แต่สูกิน โอ้ไอ้เป็นคนละครับจุกเลย
อืมด้วยกันเลย
อร่อยอร่อยดีนะ
มาเลย
สีมือประตู
ซิงเกิลนะแม่เซ่ เบียร์ ไปครบเจ็ดเบรกเลยกว่าสิบเบรกเลย ฮอตเจ็ดเบรกเลย
เซฟแบงยังบ่ฮอดเจ็ดเบรกพี่น้อง
จ้างเลยจ้างเลยฮอตเจ็ดเบรกอยู่
เซฟแบงสามเบรกพี่น้อง
ไปหมดแล้วผมประกอบพอนเลยก่อน
โดดใส่
นั่นแหละครับพี่น้องมาดิ
มาเด้อมาเด้อ
มายับมายับมา
มาเลยครับพี่น้องมาดิ
ขอบมาคือกันมั้ย พักแกนนี้นี่
ยังเหลือ ยังเหลือต้มครับพี่น้องยังบ่ได้ตักเลยพี่น้อง
อีกแล้วเพิ่นเขาอีกเลย
ต้มยังบ่ได้ตักเลยพี่น้องป้องไป นี่มือปืนพี่น้อง
เอาขึ้นมาแล้วป้นไปอยู่เรื่อยเดี๋ยวดิบางท่านเนี่ยเอาขึ้นมาเลยเขาว่าป้นไปเรื่อยเดี๋ยวดิ
เอาเข้ามา
ซี่อ่อนตัวใหญ่เราอ่ะ
ปลาต้มเหรอ
ใหญ่ดีห้าฝ่ามือหนึ่งกี้อย่างมันอุบาท
กินหมดแล้วไง
ก็ใส่เนี่ยสุกี้คิวกี้กี้ธรรมดาเขาได้
อ่ะบอสมาได้ไหม
คือบอกไปเอาติ๊บข้าวสรุป
เราเข้าเหมือนบ่
เออหมดแล้ว
เย่
จานนะ
ใส่บริการไป
อยู่ใส่
ยีแดงบนใหญ่
ฝีมือเซฟแบงพี่น้อง
เขาให้อีบ่
แม่เอาถ้วยมาก็ได้มั้ย
ครับ
จานมาก็ได้
เอาอยู่บ่ข้าวค่ะ
จานมา
มีกาวอยู่
ก็ก็มีค่ะเนาะ
นี่บอกแบงจานเรือจะบอก
มันมีก็ได้บ่มันบ่
จานเนี้ย
เนาะสิ
ตัวเสียยังจานตัวนั้น กระปุ่นบอก
บัว
มาสักพักใส่กระปุ่น
เกือบแล้วเมื่อกี้นี่
ซ่อนไหม
ลงตารางแล้วเป็น
ซ้อนอยู่ใส่คือล้างไว้อยู่
โอ้ลาย
กูได้ผูกกระซ้ามันถกสิรถมันยังพอดี
เรื่องไว้เลยเนาะ
ถ้าคุณบรับ
นะครับต้มพี่น้อง
ข้าแต่พี่น้อง
ต้มแซ่บพี่น้องป้องไป
บายมาสู ข้าแต่พี่น้องสูไหม
ไม่ได้กินหนูเนาะ
โอ้ถ้ากินเลย
บ่ได้ดอก
ก็คือบรับ
แบงงัวก่อน
คือบ่ทันได้กินหรอกลูก ไม่อีกหัวกินซะ
ฮัลโหล
บ่ทันกินหรอกมึง
คอยท่านได้กินอยู่คอยขี่มอเตอร์ไซค์มา
เอาเราให้เนี่ยเอาเราให้เนี่ยคนใหญ่นึงอีหน่อยไปเอาเด้อของข่อย
ที่ซีสะบวงเด้อ
เออเออ
เชื่องไว้เลย
มันมันไปแล้วน้อยน้อยสิว่ามันเป็นตัวของข่อยเด้อ ถือเลขงวดหน้าจังเอา
แซ่บ
ถือเลขงวดหน้าจังจังเอาเด้อ
เดือนแล้วได้สาวเรืองบักเอกมันไปจ่าย
เอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละ เอาอย่างอีกเดี๋ยวเดี๋ยวยันฟ้าว่างเอาอย่างอีกบ่ เอาอย่างอีกบ่เอาอย่างอีกบ่มีอย่างอีกบ่มีอย่างอีกบ่นอกจากเรามีอย่างอีกบ่
สี่หมื่นขวดได้
ยันฟ้ายันฟ้าว่างเดี๋ยว
มียาสูบ
มีอย่างอีกบ่เอาอย่าง เอายาห้ามน้ำนาคแดง
นาคแดง
ยาเออยาห้ามนาคแดงสิบห้าบาทสิบบาทก็มาโลด
กระดาษน้ำได้อย่า
เออ กระดาษมีอยู่บ่
กระดาษน้ำได้
กระดาษน้ำกระดาษน้ำ
ก็เป็นหนังสือพิมพ์ได้บ่
เออก็แล้วแต่เจ้าพิจารณาไว้เดี๋ยวถึงเรียกว่านาไอ้วันที่หนึ่งจังจังเอา มีอย่างอีกบ่นี่มีอย่างอีกบ่เอ็มร้อยอีกบ่
ไข่ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง
เอ็มร้อยเหมือนระบอก
ตัวหนึ่งปลาใน
ไข่พี่น้อง
ไข่ไข่อ่อน
เออเอ็มร้อยยังบ่เอาเอ็มร้อยบ่เอา
แอบพี่น้อง
เอาขวดเดียวพอ
อักลายแซบลายครับพี่น้อง
เออเอาเอ็มร้อยมาน้ำขวดนึง
เป็นมันบ่
ยายแดง
คือมีหู
เอ็มร้อยน้ำขวดหนึ่ง
นะมันมีตัวผู้
เออยาห้ำเออยาห้ำแล้วก็
หม้อเจาะมาครับพี่น้อง มีป่องขาดนะพี่น้อง
ขอบคุณมากที่ให้บริการ
หม้อ หม้อมีป่องขาดนะพี่น้อง
อันนี้สีบายอยู่นี่อันนี้ก็เลย สิบเหลี่ยม
อีกหอมมันมีอยู่นี่
สี่พอเอา
จะต้ม
เขากินทำเขาคือเขากินหน่อย
โอ้เขาเป็นคนละครับเนาะ
ขี้ไล่ปานนันบ่เห็น เอาก้อยมาทั้งพีในแม่ละจักจาน
จานหนึ่ง
ขี้ไล่นั่งอยู่หนองหมูกินน้ำหมูเนี่ยเห็นว่ากระไดเนาะเห็นให้กินแล้วก็ได้
โอ้เอาเสียงซ้ำมาเลยหมดเลย
บางเลยกินเนื้อซ้ำเนาะ
เอาไปล้างลายได้